บุพเพสันนิวาสคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของละครไทยที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
สองทุ่มยี่สิบจอฉายบุพเพสันนิวาส
อิทธิฤทธิ์อเจ้าเมื่อคืนนี้กระแสจริงๆเลยนะคะ
มากกว่า ห้าพัน คนที่ไปรอคุณพี่หมื่นครับคุณผู้ชม
โป๊ะห้างแตก
นี่แหละครับปรากฏการณ์อเจ้า fever
มันเป็นบุพเพสันนิวาสที่แบบทำให้ได้มาเล่นเรื่องนี้ได้มาเจอกับทุกๆคน
ในจอโทรทัศน์เรื่องราวความรักของเขาและเธอได้จบลงอย่างสวยงามไปแล้ว
แม้จะกี่ภพกี่ชาติพี่ก็มั่นใจว่าพี่จะติดตาม เคียงคู่อเจ้าทุกชาติไป
แต่บนจอภาพยนตร์ความรักในภพชาติต่อไปของคนทั้งคู่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เราได้คุยกันว่าเอ๊ะเรื่องนี้ถ้ามันเป็นหนังนะมันคงน่าดูมากเลยก็เลยไปเจอพี่หน่องแล้วก็ได้มาทำหนังกัน
ดีใจมากบุพเพสันนิวาสอยู่ในมือของ จี ดี เอช เนี่ยเราคงจะได้เห็นความแตกต่างแต่ในความแตกต่างนั้นเนี่ยค่ะก็คงความดีของบุพเพสันนิวาสไว้
เราก็จะให้มันเป็นเรื่องราวในชาติภพต่อมาของพี่หมื่นกับการะเกด
ก็เลือกสมัยต้นรัตนโกสินทร์ทำให้ทีมงานฝ่ายต่างๆเนี่ยต้องทำการบ้านอย่างหนักหน่วงเพื่อให้หนังเนี่ยมีเสน่ห์ของตัวมันเองไม่แพ้กับตอนที่เป็นละคร
และผู้ที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลงานสำคัญครั้งนี้ก็คือปิงอดิศรตรีสิริเกษมผู้กำกับที่เคยสร้างความประทับใจให้แฟนหนังไทยมาแล้วจากภาพยนตร์รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
มันไม่มีใครเหมาะเท่าปิงแล้วอะฮะเขาสามารถผสมระหว่างความรักและเรื่องตลกให้มันมาอยู่ร่วมกันได้ดีมากอะ
เรามาดูชีวิตรักของคนคู่นี้ในชาติต่อมาของเขากันเถอะ
แค่อ่านทรีทเมนต์เราก็มีความสุข ถ้าออกมาเป็นภาพแล้วเนี่ยน่าจะทำให้คนดูมีความสุข
ผลงานที่คนรักทั้งประเทศขนาดนี้เราต้องพร้อมที่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
มันเป็นเหมือนงานใหญ่ประจำปีของเรานะ
บุพเพสันนิวาสจะพาเรามาพบกันอีกครั้ง บุพเพสันนิวาสสอง